ไอ้สองตัวนี้มันต่างกันยังไงไอ้40กับ50เนี่ย
ต่างกันที่ขนาด นี่ 4 สูบ
อ๋อ
อันนี้3 สูบ แรงเยอะกว่า
อ๋อ กินน้ำมันกว่าแรงเยอะกว่าอันนี้
ใช่ดิ ตัวใหญ่กินข้าวน้อยก็ไม่ใช่นะ
5018เออ
พรุ่งนี้มันก็จะไปอยู่ในร่มชายคาบ้านเรา
อ๋ออันนี้คือเขาไปส่งที่บ้านด้วย
ใช่ส่งที่บ้านด้วย
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเดินเอกสารวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ รอ รับรถกันตอนเช้าแต่ก็เขามีบริการไปส่งที่บ้านด้วยนะครับ ก็คือเขาจะไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็ อยู่ที่ศูนย์คูโบต้านะครับ วันนี้เราจะพาพ่อบ้านมาเลือกรถนะครับ ก็ ดูกันนะครับคงขับไปที่บ้านไม่ได้นะครับคงเลือกแล้วแล้วก็ ให้เขาไปส่งที่บ้านครับ มาทำไมคะ มาทำไมวันนี้น้องออมมาทำไมคะ
มาซื้อรถไถ
มาซื้อรถไถ ไปครับ โอ้น้องออมมาซื้อรถไถเหรอคะ นี่ครับพ่อบ้าน จัดการเอกสารมาเรียบร้อยครับ ไม่รู้ว่าจะ ถูกใจคันไหนนะครับ นี่ครับ อยากบริการครับ แทรกเตอร์คูโบต้า เอาอันนี้ไม่มีที่ตักด้วยไหนชี้หน่อยคันไหน เอาไปดูพ่อเอาคันนี้หรือเปล่าใช่หรือเปล่า ใช่ เดี๋ยวไปดู จองแล้วจองทุกคันเลย
จองทุกคันเลย
น้องเอาทุกคันเลย
นี่คันนี้รถเรา
ก็คือเอาคันนี้ใช่ไหม
ใช่
ได้ไอ้นี่ด้วยเหรอ
ได้ดิ
อ๋อ แล้วข้างหลังอ่ะหันหลัง
ผนังก็เอาที่บ้านไง
อ๋อ
เราใช้ของเดิม
อ๋อ
ที่เรามีอยู่เราไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม นี่เราได้คันนี้
อ๋อ
เดี๋ยว พรุ่งนี้ มันก็จะไปอยู่ในร่มชายคาบ้านเรา
อ๋ออันนี้คือเขาไปส่งที่บ้านด้วย
ใช่ส่งที่บ้านด้วย
อ๋อ
บริการส่งถึงที่
อันนี้เป็นรุ่นอะไรนะ
รุ่น L4018
L4018 อันนี้ก็
SP เป็น SP ปีล่าสุด
ปีล่าสุดไหมตัวนี้ อ๋อ
เลย
แจม
เราจะไปเป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไร อีกหนึ่งสมบัติในบ้าน
สมบัติมาก
อีกหนึ่งชิ้นเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชิ้น
ไอเทม
ไอเทม
พร้อมลุยเต็มที่ปีหน้าจะเต็ม
พร้อมลุยเต็มที่ปีหน้าจะเต็ม
นี่ฮะ
แต่เต็มไม่ใช่อะไรนะไม่อยู่บ้านทักวันเลย
ไม่อยู่วันต้องวัน
ไปไหนไม่รู้
นี่ อันนี้เจ้าของรถตัวจริงนี่เดี๋ยวก่อน เนี่ยเจ้าของรถตัวจริง ว่าไงคะ ชอบไหม ขับกลับเลยไหม เดี๋ยวลุงภูมิกลับก่อนนะเราต้องเอาขับตามนะ ไหนเข้าเกียร์ตรงไหน เข้าเกียร์เป็นด้วย โอ้โหไม่ธรรมดา
แล้วผมจะ แดง
แต่ว่าพี่ออกไปถ้าพี่ใช้งานไม่ครบ50 ชั่วโมงแรกก่อนอะพี่โทรแจ้งทางร้านได้ ก็คือ
อ๋อเขาจะเริ่มต้นที่50 ชั่วโมงใช่ไหม
ใช่50 ชั่วโมงหรือ1 เดือนแรกอย่างเงี้ยอย่างก่อนถ้าว่าครบเดือนหนึ่งพี่ พี่ยังไม่โทรไปคือทางบริการเขาจะโทรไปว่าถึงเวลาไปส่งแล้ว แต่ถ้าพี่ใช้ถึง50 ชั่วโมงแรกก่อนพี่ก็แจ้งก่อน
50 ชั่วโมง ไม่เยอะ
แป๊บเดียวค่ะใช้แป๊บเดียวเพราะว่า
ไม่เยอะแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครั้งแรกมันจะมีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็กรองเครื่องแค่นั้นแหละค่ะแต่มันจะมีส่วนลดให้อีก20%
อันนี้ อ๋อคือเราต้องเสีย
เสียแค่ไอตัวเปลี่ยนถ่ายเฉยๆค่ะแต่ค่าแรงช่างอะไรไม่เสีย
เปลี่ยนถ่าย ก็คือเสียค่าอุปกรณ์มางั้นดีกว่า
ใช่ค่ะมันจะมีส่วนลดให้อีก20%ค่ะอย่างครั้งแรกมันอาจจะอยู่ประมาณ1,000
แล้วก็
กว่าบาทแต่ครั้งมันอาจจะเหลืออยู่แค่600หรือ800นี่แหละ
อ๋อ
แล้วแต่แรงมาก
ยังไม่กินค่ะยังไม่กินเลย
แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่ก่อนที่จะออกไปบริการเขาจะแจ้งเรื่องค่าใช้จ่ายด้วย
พรุ่งนี้ไปเล่นที่บ้านให้เล่นทั้งวัน
ก็
พรุ่งนี้ให้เล่นทั้งวัน
นี่ครับ
ลูกมึงไม่กล้ามันบอกมันจะขับกลับเอง
ไอ้ธงนั้นเราใส่ตรงไหน
อะไรนะ
ธงที่เราซื้อมาใส่ตรงไหน
พุงนะ
อ่า
อ๋ออะไรแต่งรู้ถึงอะไรแต่งใช่ไหม
อะไรแต่งรถอะไรแต่งรถ
มันจะอยู่ตรงนี้มันจะออกมานี่ออกมานี่
อ๋
มันจะบอกว่ามัน
อ
นี้
จะออกจากตรงนี้มานี่
อ๋อ
แล้วส่วนไอ้ชุดนี่ออกนี่ขึ้นไปนี่
ไอ้ท่อนะ
ใช่ใช่
อ๋อ
อันนี้มันเป่า แต่ก่อนท่อมันจะต่ำกว่านี้นะมันจะเป่าใส่ยางนี่พอรุ่นใหม่ๆมาเพื่อเขาเริ่มเอาท่อให้หนียางละ
อ๋อ
รุ่นแรกๆท่อมีอยู่ล่าง
อันนี้ไอ้อันที่เราซื้อมาสวมเลยไหม
ใช่สวมเข้าไปในนี่
อ๋อมันจะมีที่ล็อกให้ใช่ไหม
อ่าฮะ
ไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องเชื่อม
อ๋อ
มันจะมีที่ขันน็อตล็อกให้เลย เราก็พัฒนาตามรถกันไปเรื่อยๆหรือว่าถ้าอยากแบบว่าไอ้นี่ปุ๊บเราก็ถอดข้างในออกเป็น หม้อกรองใหม่
อืม
มันก็จะออกไปออกในช่วงโน้นแต่นี่ขึ้นโน้น
อ๋อ ไอ้สองตัวนี้มันต่างกันยังไงไอ้40กับ50เนี่ย
ต่างกันที่ขนาด อันนี้4 สูบอันนี้3สูบ
อ๋อ อ๋อ
แรงเยอะกว่า
อ๋อ กินน้ำมันกว่าแรงเยอะกว่าอันนี้
ใช่ดิ ตัวใหญ่กินข้าวน้อยก็ไม่ใช่นะ
5018เออ
ตัวใหญ่ต้องกินข้าวเยอะด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะตอนนั้นมันเฉพาะตัวรถมันอยู่
บุกงานไล่ดี
620,000
อ๋อ
อันนี้ เน้นงานหนัก
เห็นราคา
นะ
จาก
อันนี้จะเป็นขนาดกลางๆ
แล้ว อ๋อ
ขนาดกลางๆคือใช้สำหรับไร่ก็ได้นาก็ได้ อันนี้ลงนาบ้านเรามันก็นิดนึงอ่ะมันตัวมันใหญ่ไง
อืม ราคาต่างกันเยอะไหม
โอ้เยอะอยู่นะ
ใช่ไหม
ไอตัว50หรือเท่าไหร่นะ
ถ้าเฉพาะตัวรถเปล่าอยู่ 628,000
เนี่ยต่างกัน2เลยนะ
โอ้โห
ต่างกัน2เลยนะ
สองนี่คือยังไม่รวม
ใช่ยังไม่ลงอุปกรณ์เลยนะ
โอ้โห เฉพาะตัวรถเปล่า ทางนู้นไม่กลับแล้วเจ้าของรถ
เอาแล้วงานงอกแล้ว
แม่พี่ไปส่ง
อ่า
ไปพร้อมรถนะไปพร้อมรถพรุ่งนี้นะ นี่ครับทุกคนรถ เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการเดินเอกสารวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ รอ รับรถกันตอนเช้าแต่ก็เขามีบริการไปส่งที่บ้านด้วยนะครับ ก็คือเขาจะไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นะยอด
เดี๋ยวไปเล่าวันที่17มาใหม่มาดูพี่มากิน
มาไหม
ข้าวกิน
มาไหม
มะพร้าวของด้วย
อ๋อ
ช่วยกันมาหลายคนเลยนะครับเพราะว่ามันน่าจะช่วยแข่งมาแล้ว
นี่ฮะ
สี
เอาละทุกคนเดี๋ยวไปเจอกัน EP ต่อไปนะครับ EP หน้านะครับ เดี๋ยวมาดูการรับรถนะครับบอกเลยว่าเขาจะมีบริการส่งยังไงนะครับ
จากแจกของรางวัลแล้วมันจะมีแจกของด้วยอะไรเงี้ย <laughs> เดี๋ยวมาลงทะเบียนค่ะมาถึงก็จะมีให้ลงทะเบียนหน้างาน
เดี๋ยว
ไป โอเค
เจอพรุ่งนี้
เราไปรอรับตัว
รอรับอยู่ที่บ้าน
ใช่เรารอรับอยู่ที่บ้านตรงนี้ เดี๋ยวทางทีมงานเขาจะไปส่งให้เรา
ไปกี่โมงพรุ่งนี้
ก็พี่เขาบอกว่าขอเลิกไม่เกิน10 โมง
ขอไม่เกิน 10
<laughs>
อะค่ะพี่ก็จะพยายาม
โมง
อ๋อ
เร่งให้ทัน
โอเค
ว่าก่อนเลิกงานจะต้องมีการเช็ครถเช็คการรับประกันอะไร
อะไรคะ อืม โอเค
ไป
รอรับพรุ่งนี้
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับขอบคุณครับ เนี่ยชอบอยู่คันเดียวมีที่ตักไง
อันนี้100,000อ่ะเฉพาะที่ตัก
เออ รวมยาวไปถึงขาเลยเนาะ
เนี่ยเฉพาะไอ้นี่กับชุดเนี่ย
อ่า
100,000อ่ะ
โอ้โห เอาไหมลูกเดี๋ยวลุงภูมิซื้อให้แต่ว่าจะคันเล็กกว่านี้หน่อย เล็กกว่านี้หน่อยนึง
เอาไหมเดี๋ยวพาแวะเลยเนาะ ไปเข้าซีเว่นดีกว่า
<laughs> ไปค่ะกลับบ้านกันนะพรุ่งนี้ไปรอรับรถกันนะครับ
ใช่บ้านกันครับรอรับ